สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวนะคะ ทำ YouTube มาก็สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากแนะนำตัวให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ทราบเลยว่าคนที่ติดตามเข้ามาติดตามอ่ะ ไม่ได้หวังผลอะไรเลย แค่เขาชอบในคลิปที่เราทำ คลิปไหนสนุกสนานก็จะมีคนแบบติดตามเยอะหน่อย คลิปไหนที่แบบ ดูที่ไม่ตรงใจนะเนาะ บางคลิปก็ไม่ตรงใจ คนก็ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าคลิปไหนที่แบบให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานน่ะ ติ๊กก็ขอขอบคุณมากเลยที่มียอดติดตามเป็นแสนก็มีค่ะ หลายหมื่นก็มีขอบคุณมากเลยนะคะ แนะนำตัวก็คือชื่อตุ๊กติ๊งนะคะ เป็นคนอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นสาวภูไทย สาวอีสาน สาวภูไทยจังหวัดสกลนครด้วยจ้า และขอบคุณที่ขอบคุณมากๆเลยที่มาติดตามยอดคนติดตามตอนนี้จากเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะไม่มีคนติดตามนะมีอยู่แค่คนในครอบครัวสามคน ติดตามกันเอง แต่มาพอมาสามเดือนย้อนหลังตอนนี้ ยอดคนติดตามจะขึ้นเกือบ สองพัน แล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติ้งทำคลิปช็อตลงมาเพื่อเรียกคนติดตาม ติ๊กก็ขอขอบคุณมากเลยแบบที่ให้ความสำคัญหรือเห็นคลิปช็อตแล้วโอ้ถูกใจ คลิปที่เราทำไปอ่ะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ทำเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้ไม่ได้แบบจะล้อเลียนอะไรใครนะคะ ทำแบบ เอาคลิปเสียงคนอื่นเขาที่เขานำมาลิปซิงค์เฉยๆนะคะ เพราะว่าใครเล่น TikTok ก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราเอาคลิปเสียงอะ มามาใช้ แต่เราอะใช้ภาษากายกับคลิปเสียงของเขา และคลิปทุกคลิปอะที่เอามาก็เพื่อความบันเทิง บางทีอะคนเราเนี่ยเครียดกับงานมาแล้วใช่ไหม เครียดกับงานมาแล้วเราก็ไม่อยากแบบให้เขาเปิดมาเจออะไรที่เครียดๆเราก็อยากให้มีอะไรที่เบาสมองเอ่อไร้สาระบ้างก็ได้ ไม่ต้องแบบ ต้องจะเอ่อเป็นทางการหรืออะไรตลอดเวลาอย่างนี้เนาะ ก็ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะแบบที่แบบ จึงรู้เลยว่าคนที่มาติดตามจริงๆอ่ะไม่ได้หวังผลให้เราแบบจะต้องติดตามเขากลับหรืออะไรเขามาชมเรามาชมคลิปเราชมจริงๆอ่ามารับชมจริงๆไม่ได้แบบมีการแลกแลกการติดตามกันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณที่มาเป็น เอฟ ซี นะคะขอบคุณมากเลยอ่า จากใจจริงๆเลยนะคะหวังว่าจะติดตามกันต่อๆไปนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วติ้งก็จะพยายามแบบทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ กดไลค์กดแชร์หรืออะไรก็ตามทุกอย่างที่ เอฟ ซี ทำให้ ติ้งขอขอบคุณมากเลย แล้วก็ทุกการคอมเมนต์ที่แบบสร้างสรรค์ทุกการคอมเมนต์ที่แบบให้เกียรติแบบหยอกล้อกันได้หยอกล้อกันได้ค่ะแบบติ้งเป็นคนตลกเนาะเป็นคนเฮฮาเป็นคนตลกสนุกสนานอ่ะ อ่า เอฟ ซี จะแบบ อ่ะมาคอมเมนต์ มา คอมเมนต์แบบสนุกสนานหรือหยอกติ้งได้หมดเลยนะติ้งไม่ว่านะแต่บางทีอ่ะติ้งมันจะมีอยู่คอมเมนต์ แค่ไม่กี่คนนะคะที่ติ้งเห็นแล้วแบบไม่อยากตอบ แล้วติ้งก็ไม่ตอบแล้วติ้งก็ บล็อกคนคนนั้นไปเลยจริงๆเพราะว่าไม่อยากเอามาให้มันรกสมองเพราะว่าเราทำน่ะก็รู้อยู่แล้วเนาะคนที่เขาแบบทำนี่เราไม่ได้มาทำแบบให้ใครเดือดร้อนเลยนะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะแล้วก็คนอื่นเขาก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์แบบดีๆสร้างสรรค์มาเขาก็หยอกอ๋อจริงเหรออย่างนั้นอย่างนี้จริงเหรอแต่ ประเภทบางคนเนาะที่ติ้งเห็นมาแล้วมาคอมเมนต์แบบความคิดชาติชั่ว ก็มีพูดอย่างนี้ก็มีค่ะแบบคอมเมนต์เฮ้ยไปเลยอะไรนะหนุนไปทำอะไรทำไร้สาระไปทำที่อื่น ติ้งก็เลยงงว่าเอ้าทำไร้สาระไปทำที่อื่นติ้งก็ทำอยู่ในช่องของติ้งนะถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แค่เลื่อนผ่านคุณคลิปเราแล้วยังอุตส่าห์จะมาคอมเมนต์ด่าเราอีกนะคะ ที่จริงอ่ะแต่แต่ในในคลิปนั้น คลิปนั้นนะหลายคนที่มาคอมเมนต์เขาก็แบบมาหยอกล้อเราธรรมดาโอ๊ยจริงๆด้วยอันนั้นอันนี้แต่คนบางคนอ้าวความคิดชาติชั่วก็มีอ่าไร้สาระ คลิปอะไรละแบบบอกคลิปอะไรไร้สาระ ไปหาหัดทำคลิปที่มีสาระกว่านี้เออก็มีค่ะ ติ๊กเลยบอกว่าอ้าว ถ้าคุณชอบแบบ มีสาระคุณก็ไปดูแบบมีสาระ ติ๊กก็อันไหนที่ติ๊กแบบ เราเป็นตัวตนของเราจะดีที่สุดเนาะถ้าคุณชอบแบบมีสาระคุณก็ไปดูแบบมีสาระ คุณเลื่อนมาเจอของเราคุณไม่อยากเห็นช่องเราคุณก็บล็อกช่องเราไปเลยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้อง มีน้ำใจอุตส่าห์มาคอมเมนต์ให้ก็ได้แต่ว่ามีแค่น้อยคนค่ะรู้สึกว่าจะมีแค่คนสองคนที่เป็นแบบนี้ และทีนี้แต่ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามจริงอะ น่ารักทุกคนเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจขอบคุณคอมเมนต์ที่เข้าเข้ามาส่งกำลังใจให้กำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์ที่ไม่บั่นทอนจิตใจนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณจากใจค่ะ คอมเมนต์ไหนที่บั่นทอนจิตใจติ้งก็ไม่ขอรับไว้ติ้งจะรับไว้เฉพาะคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ให้กำลังใจคอมเมนต์ที่ดี คอมเมนต์ไหนที่แบบ ไม่ ไม่ได้ชอบเราไม่ให้กำลังใจเราเราก็ไม่ต้องรับไว้ค่ะเพราะว่ามันบั่นทอนจิตใจเราเฉยๆเพราะว่า เอฟ ซี ของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนน่ารักคนสนุกสนาน อ่าที่เขามาติดตามเรานะคะ อ่าแล้วก็ชอบในชีวิตแบบของเราที่เราเป็นชอบชีวิตชนบทเศรษฐกิจพอเพียงของเราเราปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูก อ่าถั่วเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ทำนาอย่างเงี้ยอ่า เอฟ ซี บางคนจะชอบแบบนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเดี๋ยวติ๊กจะพยายามทำคลิปอ่าจะพยายามตัดต่อให้ดูสวยงามนะคะอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะอ่าเพิ่งมาทำ YouTube ใหม่ อ่าติ๊กก็การตัดต่ออะไรก็ขอใช้มือถือไปก่อนนะคะเอ่อเพราะว่าคอมพิวเตอร์ในการตัดต่อบางทีมันก็ยุ่งยากนะคะ ยุ่งยากบางทีถ้าใช้คอมตัดต่อมันใช้ระยะเวลาเป็นวันถ้าเราตัดต่อในมือถือมันก็จะง่ายกว่าก็เลยขออนุญาตใช้ในการตัดต่อมือถือไปก่อนนะคะตอนนี้ หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่าน ยังจะให้กำลังใจและเข้ามารับชมเหมือนเดิมนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะจากใจติ้งพูดจริงๆจากใจเลยค่ะเพราะว่า เอฟ ซี น่ารักทุกคนเลยค่ะทั้งๆที่แบบ ติ้งก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนาะเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเลยไม่ได้มีชื่อเสียง โลกไม่ได้รู้ว่าเราเป็นใคร แต่เราทำ YouTube มา คนที่เขามาติดตามเราเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครแต่เขาชอบในคลิปที่เรามีความบันเทิงมีความตลกเอ่อทะเลนหน่อยเขาชอบเขาก็มากดติดตามเราขอบคุณมากเลย ติ้งก็จะสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยวพยายามพัฒนาคลิปต่อไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นใหม่ยังเป็นมือใหม่ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากขอบคุณมากอ่าวันนี้ก็แนะนำตัวไป พอหอมปากหอมคอเนาะหวังว่า ยังจะเป็นกำลังใจ อ่าดีๆให้กันต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวติ๊งจะติ๊งอ่ะตอบเองทุกคำถามเลยค่ะใครถามอะไรมาติ๊งตอบหมดเลย นะคะ ขอบคุณมากวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ